อันนี้นะคะฟังนะคะนักเรียนขาอันนี้เป็นของที่ส่งมาจากคุณปวีนามูลละ คุณปวีนามูลละส่งมาให้ทั้ง3ห่อเลยเดี๋ยวคุณครูดูก่อน
ว้าว
ของส่งมาให้ตั้งแต่
เดี๋ยวอะไรอะไรเนี่ย
เด็กๆคะของส่งมาให้ตั้งแต่วันเสาร์
ต่อ
คุณครูจะเปิดดูก่อนก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าคุณครูไม่เปิดดูก่อนค่ะคุณครูอยากมาลุ้นพร้อมกันกับนักเรียนอยากมาเห็นพร้อมกันกับนักเรียนดีไหม
ดี
ดีไหมคะ
ดีนะ
จะได้เห็นพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนักเรียนปิดเทอมไม่ได้
ถ้าครูขวัญเปิดก่อนครูขวัญก็จะเห็นก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ครูขวัญไม่เปิดก่อนเลยครูขวัญอยากมาเห็นพร้อมๆกันกับนักเรียนนักเรียนอยากเห็นหรือยัง
ใช่
แต่ว่าก่อนที่จะเห็นมีคนส่งของมาให้เรานี้เราต้องทำไงก่อนคะ ขอบคุณค่ะคุณปวีนา ดีใจไหมคะ
ดีใจ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครูขวัญจะเปิดแล้วนะ เราจะไม่ขยับเข้ามานะกติกาคือเราขยับเข้ามาได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่เพราะว่าหนึ่งถ้ามีคนขยับเข้ามาหนึ่งคนปุ๊บเพื่อนที่อยู่ด้านข้างจะมองเห็นไหมลูก
ไม่เห็น
มองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเรานั่งแบบนี้เราจะเห็นทุกคน ใช่ไหมคะ
ว้าวว้าว ดีค่ะว้าวค่ะว้าวค่ะว้าว ยังไม่เห็นเลย
ชิ้นแรก เห็นไหมคะเดี๋ยวเพิ่งหยิบนะเดี๋ยวเพิ่งหยิบนะคะต้องขอวางไว้ก่อน อย่าเพิ่งหยิบนะคะ นี่ก็สมุด ABC ตรงนี้เราจะไม่ทิ้งนะเวลาเราเก็บเราจะเก็บใส่กล่องแบบนี้นะคะแล้วก็วางไว้ที่ชั้นของเล่น
อันนี้คือสลัด
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อนตกลงกันก่อนกล่องนี้นะคะคุณครูจะไม่ทิ้งอันนี้เวลาเล่นเสร็จเวลาเก็บหรือว่าถึงเวลาเก็บปุ๊บหนูต้องเก็บทุกอย่างแล้วก็ใส่กล่องไว้แบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็ปิดไว้นี้แล้วก็วางไว้บนชั้นโอเคไหมคะโอเคนะอันนี้ตั้งแบบ
โอ้อันนี้คืออะไรวะ
เราไปดูพร้อมกันอันนี้ก็จะเป็น flash card flash card เป็น animal สัตว์โลกเพื่อนรักสัตว์โลกเพื่อนรักนะคะ เยอะมากเลย
อะไรอ่ะ
อันนี้
ลูกไปไป
อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆจิ๊กซอว์ค่ะเหมือนต่อจิ๊กซอว์นะคะ
ก็ได้ซอสนี้นะ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นจิ๊กซอว์เวลาเล่นเสร็จต้องเก็บใส่กล่องไหมคะถ้ากล่องเราเก็บไม่เป็นเราสามารถขอความช่วยเหลือจากคุณครูได้ไหมคะได้ฉีกได้ไหมน้องไอเดียฉีกได้ไหมไม่ได้ถ้าฉีกปุ๊บเราจะมีกล่องเก็บไหมลูกไม่อันนี้เป็นตุ๊กตากระดาษนะคะส่วนอันนี้เป็น flash card นะคะ
มีอีกไหมอ่ะ
นี่ค่ะ เพราะว่าเขาอยากคุณปวีณาผู้ใหญ่ใจดีคุณปวีณาอยากให้เรามีของเล่นที่เยอะๆจะได้เสริมพัฒนาการเราขยับเข้ามาได้ไหมไม่ได้อันนี้เป็นบ้านห้องโซมนะคะ
วันนี้ครับ
ยังค่ะตอนนี้เป็นตัว แฮมเบอร์เกอร์ ว้าว
มีผลไม้ด้วยเอาเราขายเหรอ
รถขายแฮมเบอร์เกอร์
ขาย โอ้
อยู่ฝั่งไหนนะลองหาดีๆลูก
สี่เหลี่ยม
สี่
ขวา หวาน
Give me five เก่งมากเย้ นี่
วันนี้ครูอยากกินอะไรคะ
คุณครูอยากจะกิน
ครับอันนี้ยังไม่
Watermelon แตงโม ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วยผ่าให้ด้วยได้ไหมคะ
ครูขวานในต้น
ตั้งยังไงลูกตั้งยังไง
คนนี้ยังไม่เลิกเล่น
อ่ะเอามาเก็บเร็วลูก
ไม่เป็นไร
เราใกล้ถึงเวลาเข้าแถวแล้วเราต้องทำไงเอ่ย ช่วยกันเก็บเนาะ ไหนหนูเอามาจากตรงไหนคะ หนูมาจากตรงไหนครับลูก เอาตรงนี้ไหมจากตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ไหมคะนี่ เอาบ้านไว้ตรงนี้ไหมคะ เอาตรงนี้ลูกมา เก่งมาก
ตอนไม่ขอ
นี่เราก็หั่นอย่างนี้สิลูก
ขวานครับลูกเราไม่ไหนครับ
เก็บช่วยกันใช่ไหมคะอ่ะเร็วๆผลไม้เก็บใส่ถุงไว้ก็ได้นะลูกเนี่ยเห็นไหมมันมีถุงไว้อยู่เห็นไหมคะ ถุงซิปล็อกอะค่ะ เพลงขวัญ เพลงขวัญลูกน่ะ เห็นไหมถุงข้างหลัง ใช่ เก็บใส่ถุงเลย ผลไม้นะลูกผลไม้ใส่ถุง